ลัคนาราศีตุลมิถุนายนนี้เป็นเสือซุ่มกุมความร่ำรวยจะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลครับเรามาฟังกันเลยนะครับว่าเดือนมิถุนายนนี้ครับ จะเป็นเช่นไรนะครับและเราจะใช้ดาวจรของเดือนมิถุนาในการทำนายออกคำพยากรณ์นะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่ามีดวงดาวย้ายเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วที่ว่าเสือซุ่มกุมความรวยนั้นเป็นเช่นไรไปรับชมกันเลยครับ ก็ต้องบอกแล้วครับว่าตัวเราเนี่ยนะก็คือดาวศุกร์ครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพฤษภานะถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนเลยนะครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราโคจรเป็นปะนะครับไปอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนเรือนคนอื่นอ่าแล้วก็ได้เป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวัดล้อนิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยครับเหมาะกับการทำอะไรซุ่มๆไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอิกกระเลิกเอออยู่เบื้องหลังก็ดังได้ก็ดีได้นะครับตรงนี้ แล้วเห็นไหมครับดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูอ่าได้เทวีโชคครับร่วมกับดาวมฤตยูอีกนี่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ข้อดีของดาวราหูครับแล้วก็เทวีโชคนะคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือ ทำตัวให้น่ารักสดใสเหมือนเด็กๆอ่าเพราะราหูคือภพปุตตะแปลว่าเด็กเห็นไหมน่ารักแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยออดอ้อนหน่อยราหูกุมายาจริตจัก้านดาวศุกร์เราก็เป็นดาว entertain อยู่แล้วเห็นไหมครับถ้าเราทำตามนี้นะครับบอกเลยครับจะมีสิ่งดีๆเข้าหาเราได้มากมายบวกกับทำอะไรที่มันแปลกและแตกต่าง ที่มันไม่เหมือนใครไม่ซ้ำซากไม่จำเจเพราะอะไรครับเพราะไปอยู่กับดาวมฤตยูครับอ่ารู้ไว้เลยว่าต้องทำแนวนี้นะแล้วจะดีครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรด้วยตัวเองมากนักนะเพราะดาวไปเป็นปุบปุบปะปะเนี่ยแปลว่าให้คนอื่นทำบ้างก็ได้ให้คนอื่นมามีส่วนร่วมส่วนช่วยเรารู้แหละครับว่าเราเก่งเรามั่นใจในตัวเองแต่ว่าจังหวะเนี้ยมันยังไม่ใช่ครับ ขอให้เราได้ให้คนอื่นช่วยทำช่วยคิดช่วยบอกช่วยพูดนะครับหรือหาเทวีหรือผู้หญิงจะให้โชคก็แปลว่า ให้ผู้หญิงนำหน้าหน่อยให้ผู้หญิงเป็นคนออกหน้าเราเป็นคนอยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้ครับ จะเป็นมุมที่ ดีมากนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย ทำแล้วประสบความสำเร็จนะอันนี้ต้องบอกไว้เลยถ้าทำตามเนี้ยได้ดีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไปทำเองอ่าหรือมั่นใจตนเองมากเกินไปราหูเนี่ยก็จะแปลว่าการหลอกลวงก็ได้นะครับแปลว่าเราจะไปลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างแล้วทำให้เราเนี่ยเสียหายอ่าหรือช่วงนี้อ่อนไหวง่ายครับไปติดหญิงติดสาวติดผู้ชายไม่ฟังเหตุผลอะไรใดทั้งสิ้นอันนี้เสียครับน่าต้องบอกไว้เลยแล้วยาวไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือพอวันที่สิบเก้ามิถุนาไปถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย ดาวศุกร์ดาวตัวเองก็เป็น เกษตรอยู่ในเรือนมรณะครับ มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่นะครับแต่ถ้าตอนนี้เราทำตัว เป็นเสือซุ่มครับรับประกันเลยครับเราจะได้ดิบได้ดีเนี่ยเราจะมีผลงานนะครับเราจะประสบความสำเร็จได้หรือสองดาวราหูเราก็ไปทำเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์เยอะๆครับใช้โซเชียลมีเดีย ในการทำมาหากินเพิ่มเติมครับ ก็ยิ่งจะประสบความสำเร็จกลางคืนทำนู่นทำนี่มากขึ้นอ้าวได้งานได้เงินนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ และที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพด้วยเพราะดาวเป็นปปุปปะนะอ่าอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนักมีมุมเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกแล้วว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในบ้านดาวอังคารนี่ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมแสดงว่าเรายังไงก็ต้องปากหวานก็ต้องเจรจาดีๆค่อยพูดค่อยจากันอะไรแบบนี้นะเราก็จะผ่านได้อ่าต้องทำอย่างนี้เลยนะครับนี่คือทางแก้ครับ เพราะว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าเราทำตามเนี้ยรอดและดีอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมากขึ้นเดินทางบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับไม่อยู่กับที่ไม่ติดโต๊ะไม่เป็นเป้านิ่ง <laughs> อันนี้รอดครับนะเพราะฉะนั้นดวงเราเป็นแบบนี้เราทำตามนี้แล้วรับประกันครับว่าเราจะมีช่องทางอะไรที่ดีเพิ่มขึ้นได้เลยนะเพราะฉะนั้นดวงนี้เน้นนะครับ ใช้จริตจัก้านบ้าง acting บ้างมารยาบ้างมารยาในทางที่ดีนะครับให้เขามาช่วยทำช่วยดูก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปครับในเรื่องการเงินครับ ดาวการเงินคือดาวอังคารครับก็ต้องบอกว่าลอยอยู่ในเรือนอริเนี่ย นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกครับถึงจะย้ายแต่เราก็ต้องบอกก่อนว่า ในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยโอ้โหก็นานเหมือนกันถูกไหมเกือบเดือนหนึ่งอะแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมมีมุมนะครับแห่งรายจ่ายแต่เป็นการจ่ายเพื่อการศึกษาก็ได้เพราะอยู่กับดาวพฤหัสการศึกษาเราเองการศึกษาลูกได้หมดเพราะอะไรครับเพราะดาวศุกร์เราไปอยู่กับดาวราหูลูกไงครับ จ่ายเพื่อตัวเราจ่ายเพื่อลูกได้การศึกษานะครับอันนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับหรือรอบของรายจ่ายอะไรต่างๆจ่ายไปก่อนบางคนจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรพวกนี้จ่ายไปนะครับแต่ถ้าเป็นช้อปปิ้งสุรุ่ยสุร่ายอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับหรือบางครั้งจะไปโดนพวกแก๊งแก๊งมิตรครับมิตรอะไรครับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกโทรมาลวงเราว่าเป็นนู่นเป็นนี่ถ้าฟังช่องอาจารย์เกแล้วอย่าเพิ่งเชื่อครับวางสายตัดสายทิ้งไปได้เลยหรือทำคลิปไปเลยออก TikTok ออกอะไรดังอีกอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีสายแปลกๆพูดอะไรแปลกๆช่วงนี้จะมีเกณฑ์เรื่องราวแบบนี้จะมาชวนให้เราเสียเงินเรารู้ก่อนเราก็รอดก่อนเห็นไหมครับไม่ต้องไปฟังนะครับ หรือจะเป็นเพื่อการลงทุนทำธุรกิจทำโปรเจกต์อันนี้ได้นะครับเพราะดาวอังคารไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสก็เรียกได้คู่สมพล จะต้องเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วรวยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็ฝากไว้ด้วยและหลังวันที่ยี่สิบหกโอ้โห รวยระเบิดครับกุมความรวยเนี่ยมันเริ่มกุมแล้วล่ะครับเพราะว่า ดาวอังคารไปอยู่กับราหูคู่ธาตุลมเงินจะมาแบบรวดเร็วฉับไวฟุบฟับเลยอย่างนี้เลยนะครับโหบอกเลยครับมันจะมาจากหลายทิศทางมาแบบตกใจเลยก็ได้แต่ได้เยอะด้วยนะครับเพราะเจอดาวมฤตยูด้วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับในเรื่องการเงินแล้วเราจะผ่านได้นะครับแล้วก็ระมัดระวังด้วยอย่าไปไหนพกเงินเยอะอะไรอย่างนี้นะอ่าเก็บเงินให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยจะดีมากนะครับ อ่าทีนี้เรื่องโชคลาภกันบ้างครับ โชคลาภนั่นคือดาวอาทิตย์ก่อนเลยนะครับซึ่ง ก่อนวันที่สิบห้าเนี่ยดาวโชคลาภเราอยู่ในมรณะครับอ่าก็ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับแต่ถ้าใจรักทำยังไงก็เล่นเกี่ยวกับความเป็นความตาย รถปอเต็กตึงรถอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราเห็นอ่าก็เสี่ยงได้นะครับแต่ก็มีมุมได้ไม่ค่อยเยอะมากบางคนได้มรดกหรือไปเล่นเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ฮานอยลาวเวียดนามใช่ไหมครับแล้วก็เรียกอะไรกลับด้วยจะเล่นอะไรต้องกลับนะไม่ได้ออกตรงๆเช่น สี่หกหกสี่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้ากลางเดือนไปแล้วนี่เลยครับสิบห้ามิถุนาไปถึงเดือนหน้าเลยครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับเอาทีนี้ล่ะครับโอ้โห โชคลาภมาเต็มครับหลังกลางเดือนไปแล้วเสี่ยงกับผู้ชายได้เลยนะครับซื้อตอนกลางวันพระอาทิตย์โดดเด่นซื้อตามสถานที่ติดต่อสื่อสารไปรษณีย์ได้หมดนะครับโอ้แล้วช่วงนั้นเนี่ย ยิ่งวันที่ยี่สิบหกไปแล้วอีกนะดาวพุธเห็นไหมครับเลขสี่ก็โคจรมาอยู่ร่วมกับตัวเรานะครับก็โดดเด่นซะเหลือเกินเพราะนั้นก็จะมีโชคมีลาภได้นะครับร่ำรวยกันทีเดียวเชียวนะตรงนี้และยิ่งปลายเดือนอีกเห็นไหมดาวการเงินก็มาเนี่ยโอ้โหโชคลาภเรียกว่ากลางเดือนไปแล้วมีมาแน่นอนนะครับเลขจากตัวเราไปซื้อที่วัดเลขที่เราชอบได้หมดเลยครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาเจรจาติดต่อสื่อสารนำมาซึ่งความสำเร็จอีกโอ้โหดูดีเลยนะครับตรงนี้ลุยเลยครับ ต่อไปเรื่องการงานเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเรื่องงานเราเนี่ยจะมีมีงานเข้ามาและแนะนำว่าช่วงนี้ทำงานนะทำเป็นโปรเจกต์เป็นงานระยะสั้นนะครับทำไวๆอาจจะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังนะครับสองการงานเราที่ทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์ทำไปเลยแล้วจะดีต้องมีซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหาบ้างนะครับให้รู้ไว้มันเป็นจังหวะของเราหรือมีคนอื่นมาช่วยร่วมด้วยในการทำงานจะดีมากนะครับแล้วก็ติดต่อเพศหญิงไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับในเรื่องของงานนะครับคนทำงานประจำคนทำธุรกิจลุยได้ครับจังหวะนี้มีเกณฑ์เดินทางจากงานมากยิ่งขึ้นด้วยไปได้เลยนะครับตรงนี้ไปแล้วดี ต่อไปครับเรื่องครอบครัวครับครอบครัวคือดาวเสาร์เนี่ยเดินถอยหลังแต่วันที่เจ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดมิถุนาไปแล้วเราจะต้องระมัดระวังหน่อยในเรื่องของครอบครัวสุขภาพคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยรถมีเกณฑ์ต้องซ่อมก็ได้อ่าอันนี้ก็ต้องดูแลนิดหนึ่งนะครับก็จะดีนะครับแล้วก็เรื่องของความรักครับ ก็ต้องบอกนะครับก่อนวันที่ยี่สิบหกความรักอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าไปรีบคนโสดโสดต่อไปก่อนนะครับอ่าใครมีคู่ประคับประคองดูแลกันไปแล้วจะดีขึ้นช่วงหลังวันที่ยี่สิบหกมิถุนาไปแล้วนะครับ ลูกบริวารนั่นคือดาวราหูฮะก็จะมีเกณฑ์นะครับที่จะต้องไปติดต่อไปสัมพันธ์มากขึ้นไปการเปิดเทอมเอ่ยจะไปดูแลเอ่ยได้หมดแต่ถ้าเป็นบริวารก็เรียกว่าให้ทำงานเยอะๆได้เลยครับก็จะเกิดโชคเกิดลาภเกิดทรัพย์ขึ้นมานะครับแล้วก็ฝากเลขนำโชคด้วยนะครับหนึ่งสี่หกแปดศูนย์ครับขอให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสวัสดีครับ